คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี 1980 ถึง 1990 มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งที่สหรัฐนะคะ พร้อมๆกับมีข้อสงสัยในพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Unabomber ว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุระเบิด แล้วทำให้มีคนเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ระบุว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่ต่อต้านการพัฒนาเทคโนโลยี มีรายงานว่าเขาฆ่าตัวตายในเรือนจำค่ะทำให้คนที่เกี่ยวข้องกับเหตุความสูญเสียที่เขาก่อขึ้น ก็อาจจะระลึกย้อนไปถึงความทรงจำที่เกิดขึ้นเพราะเขา ติดตามจากรายงานของคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
โฆษกสำนักงานเรือนจำกลางสหรัฐยืนยันการเสียชีวิตของเท็ด คาซินสกี้หลังพบว่าเขาไม่ตอบสนองในห้องขังหลังจากการฆ่าตัวตายเมื่อช่วงเช้าวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ข่าวการเสียชีวิตทำให้เรื่องราวของคาซินสกี้กลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง ในช่วงปี 1980 ถึง 1990 คาซินสกี้ก่อเหตุลอบส่งวัตถุระเบิดทางพัสดุต่อเนื่องกันหลายครั้ง มุ่งเป้ามหาวิทยาลัยและสายการบินส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 3 คนและบาดเจ็บจำนวนมาก คดีดังกล่าวถูก FBI ตั้งชื่อว่า Unabomb หรือ University and Airline Bomber ในช่วงที่ยังไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้และกลายมาเป็นฉายา Unabomber เท็ด คาซินสกี้หรือทีโอดอร์ จอห์น คาซินสกี้ซึ่งเสียชีวิตในวัย 81 ปี เป็นอดีตศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายโปแลนด์เกิดเมื่อปี 1942 ในนครชิคาโกของสหรัฐ เขาได้รับทุนการศึกษาจาก Harvard University เข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ในวัยเพียง 15 ปี เพื่อนร่วมชั้นมัธยมของเขาเล่าว่าเท็ดเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ชัดเจน เขาเก่งในด้านเคมีอย่างมากสามารถประกอบสิ่งต่างๆทั้งแบตเตอรี่รวมถึงระเบิด ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนว่าอัจฉริยะอย่างคาซินสกี้มีแนวคิดในการก่อการร้ายได้อย่างไร แต่ประเมินว่าน่าจะมาจากการเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครในการวิจัยที่ฮาร์วาร์ดที่พยายามหา
On the market for just over $70,000.
คำตอบว่า มนุษย์มีวิธีการจัดการความเครียดอย่างไร
This online listing, the property is described as
เมื่อเผชิญความรุนแรงทางวาจาและอารมณ์
kind and obviously very secluded.
ซึ่งปัจจุบัน เป็นการทดลองต้องห้าม
Three people and each of two dozen
ปี 1967 คาซินสกี้จบปริญญาเอกด้านคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมิชิแกน
during a nationwide bombing spree between 1978 and 1995.
และทำงานเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์คณิตศาสตร์ในมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่เบิร์กลีย์ก่อนจะลาออกและย้ายไปอยู่ในรัฐมอนทานาในปี
Sandy Kozel, The Associated Press.
1971 ด้วยการสร้างกระท่อมกลางป่าที่อยู่ห่างไกลซึ่งกลายเป็นสถานที่ที่เขากบดานเพื่อประดิษฐ์ระเบิดด้วยตนเอง จุดเริ่มต้นของเหตุระเบิดเกิดขึ้นในปี 1978 เขาส่งพัสดุให้กับอาจารย์ด้านวิศวกรรมที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นในชิคาโก พัสดุระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บเล็กน้อย ต่อมานักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษากลายเป็นเหยื่อรายที่2ที่ได้รับบาดเจ็บ ปี 1979 เขามุ่งเป้าไปที่เครื่องบินสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เกิดควันระหว่างเที่ยวบิน ต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินนานาชาติดัลเลสใกล้กรุงวอชิงตันดีซี ทำให้เจ้าหน้าที่ FBI เริ่มจับตา ใช้เวลาหลายปีเพื่อตามล่ามือระเบิดที่ไม่ระบุความต้องการที่ชัดเจน ถัดไปเพียง1ปี พัสดุระเบิดส่งถึงบ้านพักของเพอร์ซี่วูดผู้บริหารสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ในรัฐอิลลินอยส์ได้รับบาดเจ็บ ความสูญเสียครั้งแรกเกิดขึ้นกับฮิวจ์ สครัตตันเจ้าของร้านคอมพิวเตอร์ในรัฐแคลิฟอร์เนียวัย 38 ปี ระเบิดที่เต็มไปด้วยตะปูและเศษชิ้นส่วนตกในลานจอดรถของร้านเมื่อปี 1985 จากนั้นเขาทิ้งช่วงการก่อเหตุไปถึง 6 ปี ทิ้งปริศนาให้กับ FBI เกิดความสับสน และเริ่มโจมตีอีกครั้งด้วยระเบิดที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ระเบิดทางไปรษณีย์ส่งถึงโทมัส มอสเซอร์ผู้บริหารฝ่ายโฆษณาซึ่งทำงานให้กับบริษัทน้ำมันรายใหญ่ทำให้เขาเสียชีวิต จากนั้นอีก1ปีพัสดุระเบิดสังหารกิลเบิร์ต เบรนท์ มอเร่หัวหน้ากลุ่มล็อบบี้ยิสต์อุตสาหกรรมไม้ในแคลิฟอร์เนียเป็นเหยื่อรายสุดท้ายที่เสียชีวิต ยูนาบอมเมอร์ลอบส่งระเบิด 17 ลูกในช่วงเวลา 17 ปี มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ 25 คน บางรายสูญเสียการมองเห็น การได้ยิน หรือมีความบกพร่องทางร่างกาย เบาะแสของเขาชัดเจนขึ้นเมื่อคาซินสกี้ส่งจดหมายเรียกร้องให้เผยแพร่บทความ The Industrial Revolution and its Consequences have been a disaster for the human race หรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมและผลที่ตามมาคือหายนะของมนุษยชาติ ที่ระบุว่าความทันสมัยทำให้สังคมสั่นคลอนทำให้มนุษย์ต้องอับอายและสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อธรรมชาติ FBI และเจเน็ต เรโนอัยการสูงสุดของสหรัฐอนุมัติให้เผยแพร่บทความนี้ใน The Washington Post เพื่อหวังหาเบาะแส เดวิด คาซินสกี้น้องชายของเท็ดจำเทคนิคการเขียนของเขาได้นำไปสู่การให้การต่อตำรวจและจับกุมเท็ดในที่สุด ระหว่างนั้นครอบครัวและทนายความพยายามให้การว่าเท็ดมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต แต่เขารับสารภาพและยืนยันการกระทำของเขาว่าไม่ได้เกิดจากความฟั่นเฟือน ด้านจิตแพทย์ตรวจพบอาการโรคจิตเภทแบบหวาดระแวงศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ระหว่างถูกจำคุกเขาเขียนจดหมายถึงบุคคลที่ยังคงเป็นความลับถึง 400 ฉบับ และใช้ชีวิตในห้องขังขนาดที่ใกล้เคียงกับกระท่อมกลางป่าของเขาก่อนที่เขาจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการถอดความหมายของบทความที่คาซินสกี้เขียน และวิเคราะห์สาเหตุของการกระทำเหล่านี้ ทำให้ยูนาบอมเมอร์กลายเป็นคดีที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของโลก ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน